การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่องเที่ยววิถีไทยสไตล์ลึกซึ้ง สนับสนุนโดย Ford Ranger แกร่งเพื่อทุกคน สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงลามิน่า ในขับซ่า สามสิบสี่ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ Suzuki Ciaz รถ Eco Sedan ที่จะทำให้ความคิดของคุณเปลี่ยนไป ด้วยพื้นที่ที่กว้างขวางกว่าใคร พร้อมกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ผสานอารมณ์สปอร์ตไว้ได้อย่างลงตัว
สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตร และสำหรับรถทดสอบในครั้งนี้ครับ ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่อยู่ในกระแสของช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นี้ที่จะมีการเปลี่ยน แล้วก็ที่ผ่านมาได้มีการทยอย Minor Change Facelift หรือว่าเปลี่ยนรุ่นใหม่กันไปเยอะพอสมควรแล้ว เหตุผลก็เพราะว่ารถสำหรับในกลุ่มที่เป็น Eco Car หรือว่า B Segment เอง มีช่วงรอบอายุใกล้เคียงกัน ในรถ Eco Car ที่ตามเงื่อนไขของรัฐบาลนั้นเพิ่งครบ ห้า ปีไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาสำหรับคันนี้ครับ ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของระดับ B segment ซึ่งก็มีการแชร์ใช้ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์แพลตฟอร์ม ร่วมกับรถในกลุ่มของ Eco Car แต่ขนาดมิติตัวรถ รูปทรงแล้วก็การใช้งานอุปกรณ์ออปชั่น ต้องบอกว่า Suzuki เองถือว่าเป็นเจ้าพ่อสำหรับรถในกลุ่ม B segment หรือว่ากลุ่ม K Series K Car ในฝั่งของญี่ปุ่นและก็ยุโรปอยู่แล้ว ในครั้งนี้เรามาดูรายละเอียดกันครับว่าในครั้งที่เรามาทดสอบถือว่าเป็นการตกแต่งเพิ่มเติมในเวอร์ชั่นที่เป็น อาร์ เอส เวอร์ชันว่ามีอุปกรณ์ชุดตกแต่งรอบคันกับไฮไลท์ที่น่าสนใจอะไรกันบ้างครับ
Suzuki Ciaz นิยามใหม่ของ Eco Car Design Sport มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ผสานอารมณ์สปอร์ตไว้ได้อย่างลงตัว กระจังหน้าโครเมียมที่มีเส้นสายโฉบเฉี่ยวมีสไตล์ รับเข้ากับไฟหน้าแบบฮาโลเจนโปรเจคเตอร์ เพิ่มอารมณ์ความสปอร์ต โดยชุดแต่ง อาร์ เอส รอบคันที่โดดเด่นสะดุดตา ภายในออกแบบให้เรียบหรู ด้วยวัสดุตกแต่งโครเมียม พร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน Suzuki Ciaz มาพร้อมกับเครื่องยนต์ เค สิบสอง บี สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ซีซี ที่ให้พละกำลังสูงสุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปด นิวตันเมตร ที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาทำรถในรูปแบบซีดานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจทีเดียว ใน body หลาย ๆ จุดของ Suzuki Ciaz นั้นออกแบบมาให้มีการรองรับการใช้งานในกลุ่มรถขนาด B segment แต่ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบในกลุ่มระดับเดียวกันกับคลาสนี้แล้วแล้วก็ถือว่าภายในมีความกว้างมาก แล้วก็ขนาดมิติตัวรถเองค่อมคาบเกี่ยว B เกือบจะไปถึง C segment ด้วยซ้ำนะครับ ดีไซน์ทางด้านหน้าเนี่ยชุดไฟหน้าถือเป็นจุดหนึ่งที่ค่าย Suzuki เองวางแล้วก็ให้ออปชั่นมาเหนือกว่ารถในระดับที่เป็น B segment รุ่นท็อปซะอีก นั่นก็เพราะว่าในทุกรุ่นของ Suzuki Ciaz ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น สี่แสน กว่าบาทก็ให้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์อย่างนี้เลยนะครับ แต่คัน อาร์ เอส version ก็จะเพิ่มชุด fog lamp แล้วก็สปอยเลอร์ชิ้นล่างเพิ่มเติมขึ้นมา ในชิ้นสปอยเลอร์แต่ละจุดรอบคันงานประกอบก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพราะว่าเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติก บี บี เอส นะครับ แล้วก็มีการวางตำแหน่งติดตั้งต่างๆ มีชุดซีลยางครอบ ก็เรียกว่าได้แนบกับตัวถังดีครับ ส่วนของมุมมองทางด้านท้ายนะครับ ด้วยความเป็นเวอร์ชัน อาร์ เอส ก็จะมีสปอยเลอร์ท้ายพร้อมกับชิ้นส่วนที่ครอบกันชนหลังเป็นสปอยเลอร์ทางด้านล่างอีกหนึ่งชิ้นครับ เรื่องของวัสดุการบุภายใน แล้วก็พื้นที่ของชุดถาดวางอุปกรณ์ทางด้านล่างที่ถึงแม้ว่า Suzuki Ciaz จะไม่ได้ให้ยางอะไหล่มาบล็อกมาตรฐานที่ให้พร้อมกับปั๊มลมไฟฟ้าพร้อมน้ำยา เรียกว่าให้แบบมาตรฐานแล้วก็สามารถที่จะใช้งานกับตัวชุดรถได้ดีโดยที่ไม่ต้องแบกยางอะไหล่ไว้ครับ
เขื่อนรัชประภาเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่สำคัญแห่งหนึ่งในภาคใต้ โดยเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดเขื่อนรัชประภา ซึ่งเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติที่รัฐบาลสมัยนั้นได้สร้างถวายเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ซึ่งเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ของเขื่อนนี้ และเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีตลอดมา
เขื่อนรัชประภาเป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการในการใช้น้ำเพื่อการเกษตรนะครับการอุปโภคบริโภครวมทั้งรักษาบริเวณระบบนิเวศนะครับแล้วก็การผลิตไฟฟ้าก็เป็นส่วนที่เกิดขึ้นมาจากการสร้างเขื่อนนะครับแล้วก็มีการติดตั้งโรงไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะผลิตพลังงานไฟฟ้าจากการระบายน้ำตามตามแผนการระบายน้ำของเขื่อนพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ใน หลักการการทำงานของเรามาตลอดการที่จะอยู่ร่วมกับชุมชนนะครับหรือว่าการใช้ประโยชน์จากน้ำนะครับเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ต่อผู้ที่จะต้องมีส่วนในการใช้น้ำนะครับในทุกภาคส่วนให้อย่างเท่าเทียมกันหรือว่าให้อย่างพอเพียงเขื่อนเนี่ยช่วยกักเก็บน้ำในช่วงที่มีน้ำมากนะครับแล้วก็ในช่วงที่มีน้ำน้อยหรือว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราก็ช่วยระบายน้ำเพื่อที่จะรองรับความต้องการในการใช้งานนะครับของผู้ใช้น้ำที่อยู่ท้ายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นซึ่งตรงนี้เองก็คือเป็นการที่จะสนองตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านซึ่งต้องการที่จะสร้างเขื่อน อีกอันหนึ่งก็คือพอมีเขื่อนแล้วเนี่ยนะครับการท่องเที่ยวหรือว่าพื้นที่ที่คนเข้ามาเนี่ยก็จะมีผู้ที่มาแวะเวียนมากขึ้นนะครับในบริเวณของเขื่อนเองเนี่ยนะครับก็คือบริเวณอ่างเก็บน้ำเนี่ยเป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาศกนะครับซึ่งก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวในอุทยานมากมายนะครับอย่างเช่นโดยเฉพาะในอ่างเก็บน้ำเองเรามีลักษณะของเกาะที่อยู่ในเกาะแก่งที่อยู่ในในอ่างเก็บน้ำนะครับมีผู้ขนานนามว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทยซะด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นกลุ่มของภูเขาหินปูนลูกเล็กๆที่อยู่ในในบริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับหรือว่า ค้างคืนในแพนะครับของเอกชนหรือแพของอุทยานที่อยู่ในบริเวณเขื่อนนะครับวัตถุประสงค์ของเขื่อนเป็นเขื่อนในประสงค์เพื่อที่จะช่วยกักเก็บน้ำนะครับในช่วงน้ำหลากแล้วก็ภาวะของน้ำท่วมในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยเขื่อนเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการบริหารจัดการน้ำเพราะฉะนั้น ชุมชนเองก็ได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของ น้ำที่จะมาใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับน้ำเพื่อการเกษตรนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวก็จะเป็นผลพลอยได้ตามมาอีกจุดหนึ่งนะครับ
ขับซ่าสามสิบสี่ ขับซ่าสามสิบสี่ เอ ซี Delco ผลิตภัณฑ์รถยนต์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ สนับสนุนโดย รถยนต์ เอ็ม จี จี เอส ผ้าเบรก Bendix มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
สำหรับภายในห้องโดยสารหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมีการแชร์ใช้ชิ้นส่วนเกี่ยวกับเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างรวมถึงระบบบังคับเลี้ยวที่ร่วมกับ Suzuki Swift ภายในจะมีการดึงมาใช้ร่วมกันเยอะไหมต้องบอกว่ามีการออกแบบแยกดีไซน์กันอย่างค่อนข้างชัดเจนครับ ในรูปทรงพวงมาลัยอาจจะดูคล้ายๆนะครับ รูปทรงสามก้าน แต่ว่าก็มีการหุ้มด้วยวัสดุหนังแท้นะครับ ถือว่าคุณภาพใช้ได้เลยครับ ขนาดของคอนโซลกลางอย่างที่บอกไปแล้วช่องแอร์เป็นมุมตั้งขนาดใหญ่ สามารถแยกปรับแรงดันลมสองฝั่งได้ โดยควบคุมชุดอุณหภูมิแบบดิจิตอลแต่ว่าไม่ได้แยกฝั่งนะครับ เพราะนั้นก็สามารถที่จะใช้งานในโหมดอัตโนมัติ โดยการตั้งอุณหภูมิแบบดิจิตอลได้ หน้าจอทัชสกรีนก็ถือว่ามีการวางแล้วก็เซตชุดอุปกรณ์หน้าจอออกมาได้คมชัดดีครับ ในการเชื่อมต่อ โหมดการใช้งานต่างๆ เรียกว่าสามารถใช้งานง่ายครับ แล้วก็เลือกปรับโหมดผ่านทางชุดพวงมาลัยได้ด้วยเหมือนกัน เพราะนั้นก็การซิงค์พ่วงต่อแล้วก็ใช้งานก็ถือว่าสะดวกสบายครับ ตำแหน่งของเบาะในผู้ขับขี่เองสามารถที่จะปรับตำแหน่งสูงต่ำได้ แล้วก็ชุดพวงมาลัยเช่นกันครับ ที่สามารถปรับ ตำแหน่งสูงต่ำได้ แต่ไม่สามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ โดยรวมของวัสดุมีการออกแบบและก็ให้สีของขอบในการตกแต่งเป็นเมทัลลิก ขอบผิวโครเมียมที่ชุดหน้าจอทัชสกรีนถือว่าทำได้ดีครับ แล้วก็ทำให้ความรู้สึกของ หน้าปัดเรือนไมล์เองดูมีความพรีเมียมเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของชุดเบาะเองเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นมาตั้งแต่ Suzuki Swift แล้วมาถึง Suzuki Ciaz เอง เบาะที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็มีช่วงรองต้นขาพนักพิงที่เต็มไซส์ แล้วก็การให้วัสดุที่เป็นหนังแท้ พร้อมกับหนังแท้กรุรูกับแนวการเย็บ ที่เรียกว่าได้มาตรฐาน แล้วก็ทำให้ตัวรถเองในเรื่องของภายใน ถือว่ามีความพรีเมียมมากครับในเกรดระดับและก็รุ่นราคาของรถในกลุ่มนี้ครับ ส่วนของที่นั่งทางด้านหลัง ถ้าบอกว่าผมกำลังนั่งอยู่ในรถกลุ่มระดับ C segment ก็ว่าได้ครับ เหตุผลเพราะว่าช่วงที่รองนั่งนั้นเต็มช่วงขาทีเดียวครับ และขนาดมิติของตำแหน่งเบาะเนี่ย ช่องสองฝั่งตำแหน่งตรงกลาง ผู้ใหญ่สามารถที่จะนั่งได้แบบสบายๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นภายในห้องโดยสารโดยเฉพาะทางด้านหลัง ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีครับ แล้วก็มีขนาดพื้นที่วางขา ช่องของซุ้มอุโมงค์กลางนั้นเนี่ยนูนขึ้นมาแค่เล็กน้อยเรียกว่าเกิดจะเป็นพื้นแบบ flat floor หรือว่าพื้นเรียบเลยทีเดียวครับ ตำแหน่งของพนักพิง มีมุมเอนไม่เยอะมากนัก มีการเว้า พนักพิงลงไปเล็กน้อย พร้อมกับมีหัวเบาะให้ ซึ่งตัวชุดหัวเบาะนั้นมีการวางแบบยึดตำแหน่งไม่สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็มีมุมยื่นออกมาค่อนข้างเยอะ บางคนบอกว่านั่งแล้ว หัวเบาะทางด้านหลังที่มีอยู่สองชุดตรงกลางไม่มีเนี่ยก็พอที่จะค้ำศีรษะได้ แต่สำหรับผมเนี่ย นั่งแล้วยังไงมันก็ค้ำคอซะมากกว่านะครับ ดูแล้วเป็นที่รองคอ โดยการใช้งานตำแหน่งของ หมอนรองศีรษะนั้นควรจะรองอยู่ในตำแหน่งเหนือทัดดอกไม้นะครับ เพื่อป้องกันช่วงศีรษะหรือว่าหัวเนี่ยจะมีการโยนไปทางด้านหลังเวลาถูกกระแทก ระยะเหนือศีรษะก็จากเส้นของกระจกบังลมหน้าที่เป็นมุมโค้งลาดยาวลงไปถึงทางด้านหลัง ดู เส้นของตัวรถคล้ายๆจะเป็น body ออก coupe แบบสปอร์ตที่มีความโค้งมนค่อนข้างเยอะครับ นั่นทำให้เนื้อที่ของ headroom ก็ถูกลดลงไปด้วยเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าเกิดนั่งแบบหลังแนบ ศีรษะจะมีช่วงระยะห่างประมาณ ไม่ถึง สอง นิ้วดีนะครับ ก็อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดบ้างช่วงเหนือศีรษะ แต่มุมข้างของกระจกเนี่ยบานประตูถือว่ายาวดีครับ แล้วก็มีช่องสามเหลี่ยมอยู่ในตำแหน่งด้านข้างของผู้โดยสารด้วย ก็ได้มุมมองที่ปลอดโปร่งดูมีขนาดตัวรถ แล้วก็ทัศนวิสัยสำหรับผู้โดยสารทางด้านหลังที่ดีครับ การจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่ละครั้งสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของคุณภาพที่สามารถปกป้องเครื่องยนต์ของรถคุณได้ การมองถึงมาตรฐานการรองรับของสถาบันต่างๆ ก็สามารถใช้ประกอบการตัดสินใจได้เช่นกัน
น้ำมันเครื่อง เอ ซี Delco เป็นน้ำมันที่ถูกพัฒนาโดยทีมวิศวกรของ จี เอ็ม Global Powertrain และเก็บข้อมูลร่วมกับผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำระดับโลก วิจัยและพัฒนาส่วนผสมต่างๆ ที่ช่วยในการหล่อลื่น และช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ของคุณ โดยผ่านการค้นคว้าและพัฒนาในห้องแลบที่ทันสมัย พร้อมกับการทดสอบอย่างหนัก จึงทำให้น้ำมันเครื่องของ เอ ซี Delco ที่ได้รับมาตรฐาน Dexos วัน และ Dexos ทู ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดของน้ำมันเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล โดยรวมเอาจุดเด่นของมาตรฐานล่าสุด จากสถาบันชั้นนำของสหรัฐอเมริกาและยุโรป นั่นก็คือ เอ พี ไอ และ เอ ซี อี เอ เข้าไว้ด้วยกัน ผลลัพธ์ที่ได้คือทนต่อความร้อนสูง และมีสารต่อต้านการทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ทำให้น้ำมันไม่เสื่อมสภาพแม้ใช้งานหนัก ทำงานได้ดีในทุกอุณหภูมิ จึงปกป้องเครื่องยนต์ตั้งแต่สตาร์ทจนถึงสภาวะทำงานที่หนัก มีค่าการระเหยต่ำ ช่วยลดการกินน้ำมันเครื่อง และการปล่อยควันเสีย ลดแรงเสียดทาน ช่วยลดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ป้องกันการสึกหรอ เพิ่มกำลัง และประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ รักษาความสะอาดของลูกสูบ และป้องกันการเกิดฟองได้อย่างดีเยี่ยม ปกป้องเครื่องยนต์ได้เหนือกว่า ช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายได้มากกว่าน้ำมันสังเคราะห์ทั่วไปถึง สอง เท่า ด้วยเทคโนโลยี อี โอ แอล เอส Engine Oil Life System ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานยาวนานถึง สองหมื่น กิโลเมตร จึงทำให้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของ เอ ซี Delco ได้รับการไว้วางใจ ให้เป็นน้ำมันมาตรฐานทั้งในศูนย์บริการของค่ายรถยนต์ชั้นนำไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เบนซินหรือดีเซลและด้วยมาตรฐานของการบริการที่จะดูแลรถยนต์ของคุณได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงศูนย์ service รถยนต์อีกหลายแห่งที่มีมาตรฐานในการให้บริการด้วยช่าง service ที่มีฝีมือพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องมือที่ครบครันและน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพมาตรฐานคุณจึงมั่นใจได้ในประสิทธิภาพการปกป้องเครื่องยนต์สูงสุดของน้ำมันเครื่อง เอ ซี Delco
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
Feel the drive. Mazda.
เอาละครับสำหรับในช่วงของการขับขี่นะครับ ใน Suzuki Ciaz คันนี้ ช่วงการขับขี่ภายในเมืองหลังจากเริ่มมีการออกตัวกดคันเร่งจังหวะแรกเนี่ยก็จะรู้สึกว่า น้ำหนักของคันเร่งเนี่ยค่อนข้างหนักพอสมควรครับ แล้วก็ช่วงรอบจากการเดินคันเร่งถ้าต่ำกว่า สองพัน ขึ้นมา จะรู้สึกว่า เหมือนกับ เรา เน้นคันเร่งลงไปเยอะแล้ว แต่ตัวรถนี่ยังเคลื่อนที่น้อยอยู่ แต่ในเรื่องของความรู้สึกน้ำหนักของพวงมาลัยก็แตกต่างกันพอสมควรครับ ในระดับที่ ผู้หญิงหรือคนที่ชอบพวงมาลัยคล่องตัวก็พอขับได้ครับ แต่อาการที่ดูขัดใจเล็กน้อยก็คือน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนั้นเนี่ยมันมาพร้อมกับอาการแปลกๆฮะ มันเป็นอาการความรู้สึก เหมือนกับจักรยานที่ถูกตั้งคอไว้ฝืดๆแข็งๆคือหักเลี้ยวไปทางไหนก็ค้างไปทางนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นรถแบบพวงมาลัย อี พี เอส นะครับหรือพวงมาลัยแบบไฟฟ้าปกติแล้วมุมองศาของล้อกับการปรับเซต ก็จะมี ตำแหน่งที่จะประคองให้ตัวรถวิ่งตรงตลอดเวลาแต่ว่าคันนี้ก็มีอาการเหมือนจักรยานคอฝืดนะฮะ เรื่องของการเซตช่วงล่างมีการซับแรงสั่นสะท้านช่วงความเร็วต่ำได้ดีครับ แต่ที่ความเร็วสูงอาจจะเจอกับ อาการโยนเล็กน้อยครับซึ่งก็รับได้สำหรับในรถ segment นี้ อัตราสิ้นเปลืองภายในเมืองที่ขับแบบสภาพจราจรติดขัดก็ยังเห็นตัวเลข ระดับประมาณ สิบสี่ กิโลลิตรครับ เรื่องของการเก็บเสียงถือว่าภายในเมืองช่วงรอบต่ำการทำงานของเครื่องยนต์คุณอาจจะได้ยินเสียงคลางเบาๆจากชุดเกียร์ และที่ความเร็วสูงก็ได้ยินเสียงรอบและก็ลมในช่องซุ้มอุโมงค์ยางเนี่ยเข้ามาพอสมควรครับ ในภาพรวมของ Suzuki Ciaz ถ้าเกิดคุณกำลังมองหารถในกลุ่มระดับ B segment หรือข้ามไปถึง C segment ในกลุ่มที่เป็นรถมือสองแล้วแล้วก็ถือว่า Suzuki Ciaz เองมีการวางระดับราคาเริ่มต้นที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ส่วนรุ่นท็อปอย่างที่เรานำมาทดสอบกันอยู่ที่ระดับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที พร้อมอุปกรณ์ออปชั่นครบเต็มในรุ่นท็อป ในขนาด ซี ซี ของเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซี ซี ก็เพียงพอครับสำหรับที่จะใช้งานกับตัวรถซีดานในขนาดมิติตัวรถระดับนี้ได้ และถ้าเกิดคุณเน้นเรื่องขนาดพื้นที่ใช้สอย โดยที่ไม่ได้เน้นเรื่องของสมรรถนะการขับขี่มากนัก เจ้า Suzuki Ciaz คันนี้ก็เรียกว่าตอบโจทย์ครับ
สามสิบเก้า เส้นทางเรียนรู้ทำดีตามรอยพ่อ เราจะพาคุณไปสัมผัสถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง สามสิบเก้า โครงการทั่วประเทศ และหนึ่งในนั้นนั่นก็คือเขื่อนรัชประภา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาศก เป็นศูนย์กลางของขุนเขาแห่งป่าฝน และเป็นผืนป่าดิบชื้นที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ ประกอบกับมีทิวทัศน์ที่สวยงาม เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ จนได้รับฉายาว่ากุ้ยหลินเมืองไทย และนอกจากเขื่อนแล้วยังมีที่เที่ยวอย่างวัดพระบรมธาตุชัยยา ราชวรวิหาร ที่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด และยังเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยคนที่มาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ต้องแวะไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตการเดินทางตามรอยพ่อในครั้งนี้ จะทำให้ผู้เดินทางได้รับความรู้เกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระราชกรณียกิจ ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นในแง่มุมต่างๆ ที่จะทำให้เราได้เข้าใจ และพร้อมที่จะสานต่อพระราชปณิธานของพระองค์ ในการทำความดีเพื่อสังคม และประโยชน์ของส่วนรวมมากยิ่งขึ้นโดยการเดินทางในครั้งนี้ Ford ได้ให้การสนับสนุนรถยนต์ เพื่อขับเดินทางท่องเที่ยวไปในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้อย่างสะดวกสบาย
จังหวัดสุราษฎร์ธานียังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย รอให้คุณได้มาสัมผัส รวมทั้งความเป็นมิตรไมตรีของคนท้องถิ่น หากแวะมาเที่ยวสุราษฎร์ธานี อย่าลืมแวะมาทักทายกันที่โชว์รูมฟอร์ดมิตรแท้สุราษฎร์จะรู้ว่าคนสุราษฎร์น่ารักมากมายแค่ไหนครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจขับรถท่องเที่ยวแบบ One Day Trip บนเส้นทางตามรอยพ่อ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สามารถติดตามรายละเอียดการเข้าร่วมกิจกรรม ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ ได้ทาง Facebook Ford Thailand